เช้าวันรุ่งขึ้นอากาศที่บ้านสวนสดชื่น แต่มากกลับรู้สึกเหมือนมีกองไฟสุมอยู่ในอก เขาลืมตาขึ้น มันง่ายกว่าการพยายามข่มตาหลับเมื่อคืนเป็นร้อยเท่า เขาลุกขึ้นอย่างกระสับกระส่าย ฟังเสียงนกที่เริ่มออกหากิน ก่อนลุกขึ้นไปล้างหน้าล้างตา แล้วมานั่งจมอย่างจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะทำอะไรก่อนดี พอสมองตื้อนึกอะไรไม่ออก ก็นั่งฟังเสียงน้ำในคลองกระทบตลิ่ง เสียงลมพัดหวีดหวิว และเสียงคุยกันโหวกเหวกของคนพายเรือที่แจวผ่านหน้าบ้านมา
พี่มากตื่นยังพี่
เสียงไอ้จุกตะโกนเรียกมาแต่ไกล พร้อมหอบร่างผอมกระหร่องของมันวิ่งกระหืดกระหอบมาหยุดอยู่ใต้ถุนบ้าน มากรีบเดินออกไปนอกชานพลางชะโงกลงไปมอง
มีอะไรวะไอ้จุก วิ่งหน้าตั้งมาเชียว
อย่าล่ำนะสิ
มากรีบส่งสัญญาณให้หยุดพูด
ขึ้นมานี่
ไอ้จุกวิ่งขึ้นบันไดมา
อย่าล่ำพี่อย่าล่ำ
มันจับชายโครงตัวงออย่างคนวิ่งมาเหนื่อย
ยายแล่มทำไม
มากถามทั้งที่รู้อยู่แล้ว ไอ้จุกลดเสียงลงตามเขา
อย่าล่ำนะสิ ตั้งแต่ไกลหูเลยพี่ แกเดินตั้งแต่ตลาดท้ายวัดลงบนยันวงน้ำชา บอกว่าพี่พานางฟ้าที่ไหนไม่รู้เข้าสวนพลูแถมยังบอกอีกนะว่าพี่นาคท้องเขาทำตัวลับๆล่อๆเหมือนกลัวคนเห็น ตอนนี้คนเขาเอาไปลือกันทั่วบางแล้วพี่ ว่าพี่แอบไปฉุดลูกสาวใครมาซ่อนไว้ บางข่าวลือก็บอกต่อกันมาว่าท้องแก่ใกล้คลอด บางข่าวลือก็บอกว่าคลอดแล้วชื่อไอ้แดง
ลูกกูเนี่ยนะช่วยแดม
มากพ่นคำออกมาอย่างหงุดหงิด จากที่เคยคิดเล่นๆว่าถ้ามีลูกจะตั้งชื่อว่าไอ้กล้ามีอันต้องจบกัน แต่ตอนนี้กลายเป็นว่ายายแล่มปล่อยข่าวลือให้เสร็จสรรพ แถมไปไกลไปเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง เขากำลังจะอ้าปากถามต่อ แต่พ่อเดินออกมาเสียก่อน พร้อมกับห่อผ้าขนาดใหญ่ในมือ
ฮ้าวเอ็มมาเอ็งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
เมื่อคืนจ้ะพ่อ
เออ มาก็ดีแล้ว ญาติทางเมืองนนท์เขาส่งคนมาบอกว่าป้าเองป่วยหนัก ไม่มีคนช่วยดูสวนทุเรียนช่วงเก็บเกี่ยว พ่อกับแม่เลยคิดว่าจะพากันไปอยู่ที่โน่นสักเดือนสองเดือน ไปช่วยแกดูหน่อย ทางนี้พ่อก็ฝากไอ้น้อยมันดูให้แล้ว แต่เองมาก็ดี ช่วยมันดูได้อีกแรง
พ่อจะไปวันนี้เลยเหรอจ๊ะ
มาร์คเลิกคิ้วสูงปี๊ด เพราะเหมือนทุกอย่างจะเป็นใจให้เขาอย่างเหลือเชื่อ
ก็วันนี้นะสิ
จ้ะพ่อไม่ต้องห่วงเลย ทางนี้ฉันดูแลเองจ้ะ
เขาบอกให้พ่อสบายใจ ก่อนรีบช่วยทั้งคู่ขนของลงเรือ แม่กับพ่อเอาหมากพลูไปฝากป้าเอิบเขียเยอะแยะ เขากับไอ้จุกต้องช่วยกันขนหลายรอบ กว่าจะหมดก็สายมาก กระทั่งสุดท้ายเรือก็พร้อมออกเดินทาง มาร์คยืนรอส่งพ่อกับแม่ จนเรือพ้นสายตาไปแล้วจึงหันไปถามไอ้จุก
ลูกกูชื่อแดงจริงเหรอวะ
โธ่พี่มาก
เออ ขอบใจที่อุตส่าห์วิ่งมาบอก เดี๋ยวข้าจะไปหาไอ้ทิ้งกับไอ้ป้อมมันหน่อย ถ้ามีอะไรเร่งด่วนเองไปหาข้าที่นั่นก็แล้วกัน
ได้พี่
เอาไปซื้อขนมกิน
มาร์คส่งเบี้ยให้มัน ไอ้จุกรับไปอย่างเสียไม่ได้เหมือนทุกครั้ง เพราะรู้ดีว่าถ้าไม่รับ เดี๋ยวมากก็จะยัดใส่กระเป๋าให้อยู่ดี
งั้นฉันไปก่อนนะพี่ ที่วัดมีอะไรก็ไม่รู้ เห็นพวกผู้ใหญ่บ้านมากันเต็มเลยเกิดหลวงพ่อมีอะไรให้ฉันช่วย
เออ ไปเถอะ
ไอ้จุกวิ่งลับหายไปทางท้ายสวน ทิ้งให้มากยืนอยู่ริมท่าน้ำเพียงลำพัง เขามองเรือของพ่อกับแม่ที่เหลือเพียงจุดเล็กๆลับคุ้งน้ำไป รู้สึกโล่งใจที่ทั้งคู่ไม่ต้องมารับรู้เรื่องวุ่นวายของเขาในตอนนี้ เขาเดินเลาะริมคลอง มุ่งหน้าไปยังบ้านของไอ้ทิ้ง ทันทีที่พ้นออกมาจากเขตบ้านสวนเข้าสู่ย่านชุมชน มากก็สังเกตเห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไป ชาวบ้านไม่ได้จับกลุ่มนินทา หรือพูดคุยเรื่องปกติทั่วไป แต่กำลังยืนมุงดูแผ่นประกาศ ที่ปิดอยู่หน้าศาลาวัดด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มากไม่ได้หยุดดูด้วย เขากลัวว่าจะมีคนถามเรื่องเมียท้องแก่ จึงปลีกตัวไปอีกทาง พอถึงใต้ถุนบ้านไอ้ทิ้ง เขาก็เห็นว่าไอ้ป้อมอยู่ที่นั่นด้วย นั่งอยู่บนแคร่สีหน้าเคร่งเครียดทั้งคู่
อ้าวเอ็มมากมึงมาพอดี
ไอ้ทิ้งเงยหน้าขึ้น แววตาที่เคยขี้เล่นหายไปสิ้น
มึงรู้เรื่องหรือยัง
เรื่องอะไรวะ
มากถามทางทิ้งตัวลงนั่ง
ทางกรุงนะสิ สั่งเกณฑ์คนด่วน
ไอ้ป้อมโผล่ออกมาด้วยน้ำเสียงเครียด
ทหารจากทางเหนือพ่ายกลับมา สงครามเชียงตุงคราวนี้ถ้าจะเอาจริง พวกลูกขุนนางทางโน้นคุมกองทัพไม่อยู่ ตอนนี้เลยต้องส่งคนจากพระนครไปหนุนเพิ่ม
มากรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปวูบหนึ่ง
เกณฑ์คนตอนนี้เลยเหรอ
เออ
ไอ้ทิ้งพยักหน้าพลางพ่นควันเหนือเส้น
หมายเรียกมาถึงกำนันเจิดแล้ว เขาว่ารอบนี้ต้องการคนไปกินเบี้ยหวัดในกองทัพเป็นพัน ไม่เว้นแม้แต่พวกเราที่ยังไม่ถึงเกณฑ์สักเลข ถ้าใครร่วมกุดข่าวนี้ ต้องขึ้นเหนือทันทีภายใน3 วัน 7 วัน
สับเลข คำนี้ทำเอามากเสียวสันหลังว่า การถูกสับเลขไม่ใช่แค่การทำเครื่องหมาย แต่คือการสูญเสียอิสรภาพไปทั้งหมด ร่างกายที่เคยเป็นของตัวเอง เคยเอาไว้ปีนหมาก เอาไว้พายเรือ เอาไว้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง กลับต้องกลายเป็นสมบัติของหลวง ที่ถูกเรียกไปตายตอนไหนก็ได้